สุขความเจริญวันนี้วันเกิดของเมย์ก็
ค่ะ
เน่งและเมย์ก็มาอยู่บ้านกกอกก็เหมือนลูกแม่คำใสคนหนึ่ง ถ้าใครทำให้ผิดใจก็แม่คำใสขอโทษขออภัยแทนเขาด้วย
ค่ะ
ขอให้ เน่งและ เมย์จงมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป คิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะลูกนะ
ค่ะ
มือน้อยๆของเจ้านี่สร้างอะไรมาเยอะแยะแล้วก็ขอให้คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทอง ขอให้เจ้าจง แข็งเหมือนฟ้ากล้าปานตะวัน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองเจ้า เป็นผัวแก้วเมียทิพย์ ผัวหยิบแล้วก็เมียก็แซว ขอให้มีน้องเร็วๆเด้อ ขอให้มีความสุขความเจริญ
ตอนนี้แหละ
ให้นอนอยู่ในกองเงินกองทอง คิดอะไรก็ขอให้หลั่งไหลภัยพัดมาหาเจ้าทุกวันทุกวัน ขอให้เจริญ ขอให้เจริญ ขอให้มีความสุข มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะลูกนะ
สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุครับ
สาธุนะคะ
รักนะ
แม่คำใสก็
ให้รักกันนานๆ
อวยพรให้น้อง
ค่ะ
ไม่ต้อง
ดีนะคะ วันเกิดนะคะ
เหมือนแยกกันไม่ได้แหละเด้อ เหมือนหนังติดกระดูกเด้อลูกเด้อ
เรียกกันไม่ได้หรอก
โอ้โห
คู่นี้น่ะ รู้ไหมว่าหนังติดกระดูกมันเป็นยังไงก็อย่า
แสดง หนังหนังเหนียวใช่ไหม
จ้ะหนังเหนียวแล้วก็ติดกระดูกก็ติดกันไปเรื่อยๆจนแก่จนเฒ่าเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
สาธุนะคะ
ครับ
เราก็ได้รับพรด้วยนะคะ
นี่นะครับนะ
นะ พรอันประเสริฐนะคะ
เบิกบาน
จากญาติผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ
ก็ดีแล้วล่ะไม่มีอะไรหรอก
เป็นสิริมงคลนะคะ
เหมือนขนหูพองพองเหมือนจะมีน้อง
เนี่ย
เฮ้ยยาก
จะมีน้องหรือเปล่าเร็วๆนี้
อย่าไอ้ยะไอ้ยะ
เดมีน้องไวๆนะคะ
ขอให้ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะ
ลุงจิมมี่ลุงจิมมี่ขอพรบ้างลุงจิมมี่ค่ะ
เหมือน เขาจะแต่งงานกันเลยเนาะ
สั้นพอแล้ว
ฝากพี่มี่ค่ะ
ครับ
จิมมี่
ขอให้รวยๆรวยๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณพี่จิมมี่ค่ะ
ได้ลูกได้ลูกเร็วๆเด้อ
มีลูกเต็มบ้านเหรอ
ลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง
หลานเต็มเมือง
เหมือนพี่จิมมี่ใช่ไหม
เด้ อ ฮะ
เหมือนพี่จิมมี่ใช่ไหม
พี่จิมมี่มีลูกหลานยายาย
เออผมนี่ลูกดกนะ เดี๋ยวให้
ลูกหลาน
เหน่งดกเหมือนผมนะ
เออ
ให้
รอดู
เทวดาทำหมันให้แล้ว
ครับขอให้ได้แฝดด้วยแฝดด้วย
เอาฝาแฝดเลยน้องเมย์เอา
ครับ
เอาครั้งเดียวสองเลยเนาะ
ฝาแฝดเลย
ไปไหน
จ้า
แฝดเลยครับขอแฝดเลย
เออ
จ้าเนี่ย
ป้าบอกไปไหนวะไข่นะ
อ้าวมันแค่ดูเผินๆแต่ ตัวจริงเนี่ยไม่เจ้าชู้
นี่
เพราะอะไรเพราะถ่ายทอดให้ลูกไปแล้ว
<laughs> ไม่เจ้าชู้ครับ
โอเคค่ะ
ก็เพียงแค่นี้เนาะเราก็แยกย้ายกันไปทำงาน
ขอบคุณพี่จิมมี่ค่ะ
เดือนนี้จริงๆมีคนเกิดเยอะมากใช่ไหม
เออทำไมคนต้องเกิดเดือนพฤษภาย้ายไปเกิด